สวัสดีค่ะมาพบกับฟ้าในรายการธรรมะบริหารชีวิตและบริหารจิตอีกเช่นเคยนะคะและในอาทิตย์นี้ค่ะเรานะคะจะมาเรียนรู้ว่าหากว่าเราถูกคนที่ไว้ใจทำร้ายเราควรทำเช่นไรบอกเลยนะคะว่าเจ็บลึกๆมากๆค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามวิธีทำใจว่าจะทำเช่นไรดีเมื่อเราถูกคนที่ไว้ใจทำร้ายกับพระอาจารย์กันเลยค่ะไปค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อาทิตย์นี้เรายังอยู่ในเรื่องของมิตรและความไว้ใจเจ้าค่ะกับคำถามที่ว่า เมื่อถูกคนไว้ใจทำร้ายเราควรทำเช่นไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
เมื่อถูกคนที่ตนไว้วางใจทำร้ายจะทำอย่างไรความไว้วางใจเราไม่ได้ดูให้ดีไปไว้วางใจกับคนพาลคนอันธพาลคือคนที่เป็นมิตรเทียมเราเข้าใจว่าเป็นมิตรแท้แล้วเราก็ไว้วางใจเชื่อใจสนิทใจคบหาสมาคมก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นมิตรเทียมเนี่ยเขามีลักษณะที่จะปอกลอกเราลืมนึกไปสิดูคนไม่ออกแล้ว เราก็ไม่ได้ระแวงบางทีมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนักหรอก
เจ้าค่ะ
แต่ตนเนี่ยรักเขา
ใช่เจ้าค่ะความรักไว้วางใจ
เพราะเรารักเขาเพราะเราคิดว่าเราเป็นมิตรต่อเขา
เจ้าค่ะ
เราเป็นผู้ที่เป็นมิตรแท้สำหรับเขาเราเข้าใจเอาเราเลยต้องรักเขาเราก็หวังประโยชน์ให้กับเขาแล้วเป็นไงอ่ะเราหวังประโยชน์ให้กับเขาเขาเลยตักตวงเอาประโยชน์ปอกลอกเราด้วยความไว้วางใจด้วยความรักก็เลยไม่ระวังไม่ระแวงก็มัวแต่เชื่อใจอยู่ว่าเขาไม่ทำหรอกเขาไม่ให้ร้ายหรอกเขาไม่ทำร้ายหรอกความรักแบบนั้นน่ะหน้ามืดตามัวมองไม่ออกก็เลยถูกเขาปอกลอกซะถนัดเลยดูไม่ออกที่จริงก็ดูไม่ยากตั้งสติให้ดีมีความรู้ว่ามิตรเทียมเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรอาการอย่างไรทำใจให้เป็นกลางคือมองให้ขาดนั่นเองแหละอย่าอคติอคติเนี่ยด้วยความรักฉันทาคติลำเอียงเข้าข้างเขาลืมเข้าข้างตัวเองที่จริงเข้าข้างตัวเองเหมือนกันแหละก็คิดว่าตอบสนองความรักของตัวเองถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกอย่างนี้หรือเปล่าคือไม่ระวังไม่ระแวงอันนี้คนที่เป็นศัตรูเนี่ยคือคนที่มาใจมิตรแท้เนี่ยใครถ้าลองได้คบหาสมาคมคืออยู่ร่วมแล้วเราก็เหมือนอยู่ร่วมกับศัตรูมีพระบาลีนะทุกโขภาเลหิสังวาโสอมิเตเนวะสัพพทา
สาธุเจ้าค่ะ
การอยู่ร่วมกับคนพาลเนี่ยนำมาซึ่งความทุกข์เหมือนการอยู่ร่วมกับศัตรูในการทุกเมื่อเลยทีนี้ไม่เคยศึกษาพุทธภาษิตคนไม่รู้เนี่ยก็น่าให้อภัยแต่รู้แล้วถูกให้เขาหลอกเนี่ยไม่รู้จะว่ายังไง
เจ้าค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยความรักอะค่ะทำให้หูหนวกแล้วก็ตาบอดเจ้าค่ะพระอาจารย์ก็เลยแบบเวลาเรารักใครไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เรามองว่าเขาเป็นมิตรมันมีความรักอะแล้วมันทำให้เราไม่ได้มองถึงความเป็นจริงเพราะหัวใจเรามันไปเข้าข้างเขาอะเจ้าค่ะก็เลยอาจจะถูกทำให้หักหลังได้เจ้าค่ะพระอาจารย์
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะคบใครก็ตามควรตั้งความระวังเอาไว้ทั้งนั้น
เจ้าค่ะ
คนที่เป็นมิตรแท้ในตอนนี้ ในภายภาคหน้าเขาอาจเปลี่ยนใจก็ได้เขาเรียกว่าผลประโยชน์ขัดกันจึงบรรลัยอย่างนี้เขาเปลี่ยนใจได้นะคนที่ดูเหมือนไม่ค่อยดีพอวันหนึ่งเขามาศึกษาเราว่าเราเนี่ยจริงใจอาจเปลี่ยนใจอีกเหมือนกัน อย่างนี้เราระวังไว้ดีที่สุดระมัดระวังไว้ปลอดภัยดีต้องเข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนที่ยังเป็นปุถุชนหรือแม้แต่กัลยาณชนเนี่ยมันยังไม่เสถียรนะ
เจ้าค่ะ
เรื่องความดีที่เขามีหรือความชั่วที่เขาทำเนี่ยดังนั้นเราเนี่ยต้องดูแลตัวเราเอง รู้ว่าคนเนี่ยตอนนี้ดีก็ไม่ใช่ว่าดีตลอดไปหรือไม่ดีก็ใช่ว่าจะไม่ดีตลอดไปถ้าทุกคนเป็นผู้ที่มันศึกษาในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตั้งใจอย่างนี้เขาอาจจะเปลี่ยนความเห็นผิดให้เป็นความเห็นถูกได้พัฒนาตนเองให้มีจิตใจที่ดีงามขึ้นมาได้จากที่ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นจากที่ไม่ค่อยดีก็จะดียิ่งยิ่งเป็นได้แต่เราก็เหมือนกันเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้ตอนนี้เราคิดว่าเราดีแต่ถ้าเราไม่ระวังเราอาจจะไม่ดีก็ได้นะทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองดูแลกายวาจาใจให้สุจริตมันประพฤติไว้อบรมไว้จะได้ไม่เปลี่ยนใจจากดีเป็นเลวหรือเปลี่ยนจากเลวๆหน่อยเป็นดีขึ้นมาได้ ขึ้นอยู่กับการที่เราได้ศึกษาในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเปลี่ยนกันได้นะจริงๆอ่ะไม่ว่าดีไม่ว่าร้ายเนาะ
เพราะฉะนั้นค่ะจากที่ฟ้าสรุปได้ว่า มิตรแท้หรือว่ามิตรเทียมนั้นก็ตามวันนี้นะคะต่อให้ว่าจะเป็นมิตรแท้อนาคตก็สามารถเปลี่ยนได้
อืม
อาจจะเป็นไม่ใช่มิตรแท้ในอนาคตข้างหน้าก็ได้ใช่ไหมคะหรือแม้แต่ว่าปัจจุบันเป็นมิตรเทียมถ้าเกิดเขาได้มาสัมผัสเราแล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนดีเขาอาจจะมาเปลี่ยนเป็นมิตรแท้ในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเหมือนเราต้องมีสติในการคบหาบุคคลต่างๆอย่าเพิ่งเอาใจไปทุ่มให้เขาแล้วก็มองทุกอย่างด้วยสัจธรรมอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ ประมาณนี้
สาธุเจ้าค่ะและวันนี้ค่ะฟ้าและผู้ชมทางบ้านขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่ได้มาให้ความรู้กับพวกเราเจ้าค่ะ
เจริญพร
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมทุกท่านในอาทิตย์นี้ที่เราเรียนรู้นะคะ เรื่องการหักหลังเนี่ยเจ็บเข้าไปในหัวใจเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราไม่ปล่อยให้ใครนะคะ มาทำร้ายเราได้นั่นคือการที่เราไม่เปิดช่องว่างนะคะ ให้เขาเนี่ยใช้ความดีของเรานะเป็นเครื่องมือในการที่จะหักหลังเรา หรือว่าหวังผลประโยชน์จากเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะ อย่าลืมสิ่งที่พระอาจารย์ท่านได้สอนนะคะ แล้วเอาไปประมวลคิดวิเคราะห์นะคะนำไปใช้กับชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ที่ดีที่สุดค่ะ และวันนี้ฟ้านะคะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ได้เจอมิตรแท้ที่ไม่หลอกลวง และมีความจริงใจที่ดีต่อเรานะคะ และถ้าเกิดทุกท่านเห็นว่ารายการธรรมะที่ฟ้าทำมีประโยชน์ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์นะคะ มาพูดคุยกัน และสามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาในคอมเมนต์ค่ะว่าคุณมีปัญหาทางโลกและทางธรรมอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการนำธรรมะนะคะ ไปปรับใช้กับชีวิตของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุด วันนี้ฟ้าขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ ทุกโขพาเลหิ สังวาโส อมิตเตเนวะสัพพทา อยู่ร่วมกับคนพาลนำทุกข์มาให้เสมอไป เหมือนอยู่ร่วมกับศัตรู